คือการจัด ดอกไม้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนาะมาสร้างให้เป็นงานศิลปะอีกอันหนึ่งคนเห็นแล้วก็นำไปใช้งานได้ไปบูชานะคะนำไปมอบให้ผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ ชื่อครูนิด ชื่อจริงชื่อบายศรีกาญจนพันธ์เป็นครูสอนศิลปะ แล้วก็เป็นผู้ตั้งเพจร้อยเรียบที่เป็นงานเกี่ยวกับมาลัยทั้งหมดค่ะ คือตอนแรกเนี่ยมองมาลัยทั่วๆไปเนาะ เห็นเขาทำ เห็นเขาร้อยขายก็เออสวย สวยแต่ว่าเรายังไม่ได้รู้ลึกเลย พอเราได้ไปเรียนนะรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้น มันมีมากกว่าการที่เราแค่เสียบดอกไม้นะคะ มันใช้ทั้งการออกแบบ ใช้ความรู้เรื่องสีด้วย ทำยังไงให้มันดูเข้ากันเป็น เออ เป็นงานที่แบบวิจิตรอันหนึ่งอะ ทำยังไงนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ทั้งเวลาด้วยค่ะ เรื่องของเวลาการเก็บรักษาก่อนร้อย หลังร้อย เก็บรักษายังไงให้อยู่ได้นานค่ะ มันก็เป็นของที่เห็นทั่วๆไปนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครเคยคิดจะนำมาร้อยอ่ะ ครูก็ลองดูด้วยความอยากรู้ด้วยแหละ อยากรู้ว่าถ้าเป็นพวงมาลัยแล้วจะออกมาหน้าตาไง <laughs> ผักชีลาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นของกินมั้ง ที่มันรู้สึกว่ามันก็สวยดีนะ มันจะมี texture อะไรของมันที่มัน มัน มันสวยกว่าที่มันวางอยู่เฉยๆนะ อะไรเงี้ยค่ะ ดอกไม้มันจะมีข้อจำกัดนะคะ ของแต่ละดอกเนี่ย คือพอเด็ดจากต้นปุ๊บ นับถอยหลังนะ เหี่ยวแน่ๆเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออาจจะอุ้ยทำไมร้อยได้ แค่เด็ดออกมาจากต้นก็เหี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็คือเราก็ เออ แล้วมันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบเห็นความงามเหมือนเราเนี่ย แล้วก็ตามดู แล้วก็รู้สึกเออดีเหมือนกันนะ มันเหมือนกับเหมือนเรามีเพื่อนเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ แล้วก็มีคนคอยดูว่า เออ ร้อยออกมาแล้วเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แนะนำกันมาด้วยว่า เออ น่าจะเป็นดอกนั้นดอกนี้ไหม ครูลองร้อยอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้เรียนรู้เรื่องใช้การออกแบบนะคะ ได้สมาธิ ได้เหมือนกับเพลินไปนะคะ อยู่กับตัวเองอะ ไม่ต้องไปสนใจอะไร แล้วก็เราก็ไม่กดดันด้วย เพราะเราไม่ได้จำหน่าย เราทำแค่ว่าเราอยากรู้นะคะ อยากรู้ อยากบันทึกภาพเอาไว้ ว่าดอกนี้ก็เคยร้อยแล้ว ดอกนั้นก็เคยร้อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นดอกต้อยติ่งเทศนะคะ ครูก็อยากลองร้อยหลายทีแล้วแหละ มันก็จะเป็นแบบเด็ดมาปุ๊บเหี่ยวเลย ตอนเช้านี่เห็นบานๆอย่างเงี้ย พอตอนสักบ่ายโมงเนี่ยคือหน้างอแล้ว ก็สังเกตอยู่หลายวันจนกระทั่งพบว่าเราควรจะร้อยตอนกลางคืนที่มันเพิ่งจะตูมขึ้นมาค่ะ แล้วพอเช้ามามันจะบานพอดีค่ะ ดังนั้นก็จะมีบันทึกไว้ด้วยในเพจร้อยเรียบก็จะมีว่าร้อยได้แล้ว แล้วมันค่อยๆบาน ครูตั้ง time lapse เอาไว้ ก็คือเรียนรู้ก่อนว่ามาลัยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ มีตัวพวง มีอุบะ มีรัดมาลัย รัดอุบะอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีการทำให้มันดอกตรงปลายอุบะ เราควรจะทำยังไง มีเทคนิคอะไรในการซ่อนปมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเล็กๆน้อยๆ เมื่อเรารู้ทุกอย่างแล้วอะ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกมาใช้ เลือกวิธีการที่ดีสำหรับดอกไม้ชนิดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราได้เรียนรู้เครื่องมือหรือว่าเครื่องปรุงของการทำอาหารแหละ ทุกอย่างอันนี้ให้รสชาติอะไรนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีอุปสรรค ก็ทำงานแบบไหลลื่นไป ถ้าอยากร้อยมาลัยสวยๆเหรอคะ ก็คือเอาใจมานะคะ ตั้งใจ ตั้งใจแล้วก็นั่งแบบคือมันใช้เวลาเป็นงานศิลปะที่ใช้เวลา เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยอะเวลาของคุณจะต้องหายไป ห้ามใจร้อน ใจเย็นๆ นั่งทำ นั่งไป ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยไปด้วยตัวเอง อย่าแบบว่าทำแล้ววางทิ้งไว้ มีงานอื่นๆเนี่ยก็ไม่แนะนำ คือเราต้องทำให้ทุกอย่างให้สงบ แล้วเราก็นั่งลง เหมือนกับเราจะอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งเนาะ เราต้องมีสมาธิมีอะไร แล้วจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นนะคะ แล้วมันก็จะออกมาดี สิ่งสำคัญก็คือควรจะมีพื้นฐานแหละ อย่างที่ครูบอก เมื่อเรารู้พื้นฐานแล้วเนี่ยเราจะไปปรับปรุงใช้ยังไงก็ได้นะคะ แค่นั้นเอง